กันมาแล้ว
สวัสดีค่ะมื่อนี้มาพบพอกับ
คำผุนร่วมมิตร CHANNEL เอาไหมหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะมื่อนี้มาพบพอกับช่องคำผุน Channel นะคะมื่อนี้น้องแนนสุจิตาคำผุนรวมมีสิบห้าพี่น้องไปเบิงพระเอกนางเอกน้อย คนใหม่บางสีตัวเนาะมีน้องใหม่ของเราเข้ามานะคะเขาสิไปสัมผัสน้องว่า
ตอนนี้เสียงบนอยู่ทั้งเวที
นางเอกคนเดิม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 ค่ะ นั่นก็คือพี่บาทปัทมนัสนะคะ แต่ว่ามื่อนี้เขาสิไปสัมภาษณ์พระเอกนางเอกรุ่นหน่อยก่อนนะคะ ไปพอก่อน แท้แดมอันนี้อันนี้น้องอะไรคะ
ไม้จิรพัฒน์ครับผม
น้องใหม่จิรพัฒน์พี่น้องอาจสิคุณหนาคุณตาพระเอกใหม่จิรพัฒน์นะคะ คุณปะค่ะเขาหนาคล้ายๆแฟนหนูเองค่ะว้าวเลียนเอานะคะ อันนี้ก็น้องอะไรคะ
น้องเอิญมนัสพรค่ะ
น้องเอิญมนัสพรแต่ว่าน้องเอิญนี่เป็นน้องไม่ไม่ค่ะกิลีอีหล่าเคยไปอยู่วงไหนปะค่ะ
บ่เคยเลยค่ะ
บ่เคยเลย
แมนค่ะ
ขันว่าบ่เคยเลยต้องถามพี่ใหม่เพราะพี่ใหม่เพิ่นเป็นเป็นพระเอกที่แบบว่า เออค่อนข้างสิเนื้อหอมในขณะนี้แม่นปะค่ะ
โอ้ยจะบาดพอ
พิธีกรนัดกันมากกว่านี้คือสุดแดงมาเนี่ย
เอ้าอันนี้
มานัดกันมาเลย
อันนี้สุดหากินอยู่แล้วค่ะไม่ได้นัดก็ไป อันนี้อาจจะเลียนแบบแต่ว่าอันนี้อาจจะสุดคุณๆแน่จักหน่อย สุดพิธีกรเองค่ะนะคะ เป็นยังไงคะมื้อนี้ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นคือเก่ามามือแรกก็ตื่นเต้นมือนี้ก็ตื่นเต้นคือเก่าครับ
มื้อนี้เอาเข็มขัดมาบ่ค่ะ
มือนี้ก็เอามาคือเก่า
ให้ยืมในเด้อสากสาม
ได้ครับ
สากสามยืมก่อนเนาะ
โอเค
สลับกันใส่
ได้เลย
ค่าเช่ายี่สิบบาทนะคะ อันนี้ใกล้ใกล้ฮอดเพลงไปค่ะพี่โจ๊ก
สอบถามด้วยอายุเท่าไหร่กัน อายุเท่าไหร่กันเนี่ยมาเป็นศิลปิน้
โอ เดี๋ยวเขาก็เอิ้นเขาว่าอาย
แม่ป้าแน่นแม่ป้าแน่นบอกถามน้องๆในแม่ป้าแน่นอ่ะ
ว้ายเขินเอาไว้บ่าวไหมบ่าวใหม่อายุเท่าไหร่ค่ะ
ปีนี้ยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ปีพี่น้องยี่สิบสี่ปีอนาคตอีกยาวไกลน้องน้องเอิญน้องเอิญอายุเท่าไหร่ลูก
ปีนี้สิบหกค่ะ
<laughs> เป็นไงล่ะค่ะ
เป็นป้าครับ
ตะลึงบอกเลยตะลึงหมายถึงว่าหนูอะตะลึงนะคะกับว่ามีอย่างหลายเดี๋ยวเดี๋ยวเฮา
นี่เขาไปคืนตรงให้ดอลลิกมัน
แมนเดี๋ยวเฮาไปส่งน้องไป
อ่าเดี๋ยวไปโซนน้องเชิญเลย
เชิญเลยค่ะบักลานะอีหลาเออจะสีได้ไหมมันคือ
ไปน้ำทางแม่น้ำทางแม่ไปน้ำทาง
อู้เจ้าเอาข่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญค่ะเชิญเชิญนะคะ
เห็นบอลน้ำทาง พิธีกรแม่มันอย่างว่าบทฐานกล้อง
เอาเตี๋ยหามือเอ้ยเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะได้บ่โอเคน้องเอิญหนูคือบ่เอาไหมล่ะลูกหนูคือบ่เอาไหม
มันบ่ไม่หนูไง
โอ้ยไปเอาไม้เห็นน้องเถอะแม่ตากล้อง
ไม่อยู่นี่อ๋อหมายถึงอ๋อไม่ลองโอเคทายไว้ทายไว้
เออระวังลอดตากล้องนะคะเย็ด ไอ้บ่มีแนวสิถาม ไอ้บ่มีแนวสิถาม เมื่อยบ่เดินทางพักกันเมื่อยบ่
เมื่อเมื่อนี้ไปงานเศร้ามากครับ
มามาตั้งงานอยู่ไสครับ
มาแต่ทางสุวรรณคูหา ทางหนองบัวลำพู เกือบเมืองเลยมื้อนี้เกือบฮอดเมืองเลยกัน
ก่อนจะร้องเปิด
ย้อนกลับมาอีกมาบ้านผือมาบ้านเอ่อ อุดรเฮาอีก เพื่อมาขึ้นคำผุนนะครับ ย่าฝนตกบ่
เวทีสิถล่มแล้วตอนนี้กำลังได้
โอ้บ่
feel
โอ้ทางเครื่องได้ฟิว
โอเคน้องใหม่ก็มาจากงานอยู่สุวรรณคูหาป้าใจรักอีหลีเด้พี่โจ๊ก
บอกไปเรื่อย
น้องมาจากหนองบัวลำพูไม่เดี๋ยวเราจะให้เวลาน้องทำสมาธิเนาะให้น้องเฮ็ดสมาธิซะให้น้องแบบจะได้ไม่เหนื่อยเวลาขึ้นไปโชว์เราจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ
ๆเดี๋ยวนี่ถามก่อนอยู่บรรยากาศนั้นที่เป็นจังไหน
สู้ๆ โอ้อยู่บรรยากาศแบบนี้มันคือจังอยู่หลานบ่น้องใหม่
ต่างมากครับ เพราะว่าตอนอยู่ร้านก็คือเฮากับห่านน้อยๆเนาะอยู่ร้านเทียบกันได้อยู่นี่ก็ประมาณไม้แป้นสี่แผ่นน่ะ ไม้แป้นสี่แผ่น
เออเออเออ
ความยาว
อันนี้มันก็สิมีความแบบ
แม่นครับ
มันก็สิโล่งกว่าอย่างนี้บ่
กว้างแบบขึ้นไปนี่ว่าเวเลย
ว่าเว้ บ่ว่าเว้ดอกกระเบื้องเอาน้องฝากฝากฝากน้องสาวเออ
เนี่ยว่าพา
ดีนะคอยใจอันนี้อยู่ เห็นบ่ล่ะ
เอาบอกเคล็ดลับน้องในการเตรียม
บ่บอก ข่อยบ่มีหยังแล้วสินข่อยเฮีย
เอาบอกเคล็ดลับน้องการเตรียมตัวก่อนขึ้นให้เดี๋ยวนี้
บ่ บ่พี่เนี้ยก็บ่มีหยังหลายยืนให้นิ่ง ยืนแบบ ยืนให้เที่ยงก็พอ เนี่ยผู้นี้สิตื่นเต้นกว่าหมู่
ไม่บอกเลยเนี่ยส่วนน้องบอกหรือว่าไปยิ่งเนี่ย พิธีกรเมียมันอยากไปทางนี้ไปทางนี้
บ่ เห็นมันเห็นบ่
มาเห็นอยู่นั่นล่ะ
ไม่มันเห็นหีบ่
มาเห็น
โอ๊ยตัดออก
เออ ไปส่วนน้องไปยิ่งบอกใครเครียดก่อน
บ่บ่พอแล้ว ปล่อยบ่ไหวแล้ว นี่ล่ะว่าซะ
บอกว่า
ผมมีอย่างแล้ว
บอกว่าอย่าง
เอาเดี๋ยวให้น้องๆเตรียมตัวนะครับผม ไปล่าไปด้วยนะอีก ไม่อยู่บุญ เอาไม่มาบอกแบบมาบอกปิดคลิปแล้วเอาไม่มาบอก มาติดตามน้องๆสองคน
เฮาอย่าเว้าหลายสินเฮียต้นหน้าพระเอกเด้อหั่นเห็นบ่ เห็นบ่
เห็น
เห็นบ่แล้วมัน
บ๊ายบาย
อันเห็นนี่หยังบ่
ปิดคลิปของเร็ว
อ้าวพี่น้องคะให้น้องทำสมาธิค่ะเฮาอย่าเว้าหลายค่ะเจ็บคอนะคะรอติดตามนะคะฝากติดตามน้องใหม่จิรพัฒน์และกันน้องเอิญนะคะ ให้พี่น้องซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะคะมอบกำลังแรงใจให้น้องได้ผ่านทาง ช่องทางคำผุน Channel แล้วก็ TikTok พาม่วนนะคะบ๊ายบาย
เฟซบุ๊ก
Facebook คำผุนแฟนเพจค่ะบ๊ายบายค่ะ
อ่า บ๊ายบายเนี่ย